สวัสดีครับ พบกับการพยากรณ์อากาศ จากศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง ประจำวันอังคารที่ 15 กรกฎาคม พุทธศักราช 2568 ในช่วงบ่ายครับ สำหรับการพยากรณ์อากาศประจำวันนี้นะครับ วันนี้จะมีลักษณะของฝนฟ้าคะนอง60%ของพื้นที่ครับ โดยจะมีฝนตกมากบางแห่งครับบริเวณจังหวัดมุกดาหารอำนาจเจริญและก็อุบลราชธานีครับ ลมเป็นลมจากทิศตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง คาดว่าอุณหภูมิสูงสุดในวันนี้นะครับจะอยู่ที่ 32-35 องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุดในพรุ่งนี้เช้าจะอยู่ที่ 24-26 องศาเซลเซียสครับ สำหรับการพยากรณ์อากาศ 7 วันข้างหน้าครับแบ่งได้เป็น 2 ช่วงนะครับ ช่วงแรกก็คือช่วงวันที่ 15-18 กรกฎาคมนะครับ จะมีลักษณะของฝนฟ้าคะนอง40%-60%ของพื้นที่ครับ โดยมีฝนตกหนักบางแห่งครับ ลมเป็นลมจากทิศตะวันตกเฉียงใต้ครับความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ ช่วงที่ 2 ก็คือช่วงวันที่ 19-21 กรกฎาคมนะครับ จะมีลักษณะของฝนฟ้าคะนอง60%-80%ของพื้นที่นะครับ โดยมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่ง ลมเป็นลมจากทิศตะวันตกเฉียงใต้เช่นกันครับ ความเร็ว 10-25 กิโลเมตรต่อชั่วโมง คาดว่าอุณหภูมิสูงสุดของทั้งสองช่วงนะครับจะอยู่ที่ 28-36 องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุดของทั้งสองช่วงครับจะอยู่ที่ 22-27 องศาเซลเซียสครับ สำหรับวันที่ 19 เป็นต้นไปก็จะมีฝนเพิ่มขึ้นนะครับ ขอฝากพ่อแม่พี่น้องดูแลรักษาสุขภาพให้ดีนะครับ และติดตามการพยากรณ์อากาศจากศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างอยู่เรื่อยๆนะครับสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนพบกันใหม่วันพรุ่งนี้ สวัสดีครับ
กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงาน เพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจเฝ้าระวังพยากรณ์อากาศ แจ้งเตือนภัยธรรมชาติล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่แจ้งข่าวฉับไวใส่ใจปวงชน